ใจ อย่าเบี้ยวหัวออกไปนานสองนานนะแกเล่าแค่นี้ ป่านนี้ยังไม่ใจ ยาย เอ้าจะมานั่งอยู่นี่ไอ้ใจ เหล้าซื้อมาป่ะฮะ เฮ้ย นี่ เอ็งเป็นไรฮะเอ็งไม่สบายป่ะเนี่ยฮะ นี่เอ็งเป็นอะไรก็พูดมาใครทำอะไรก็บอกมาฮะเดี๋ยวจะไปเลาะฟันหน้ามันให้เอ็งเป็นไรบอกมาพูดมา
ฉันเห็นสุดจิต
เฮ้ย เป็นไปได้ไง มันจะมาแถวนี้ได้ไง เอ็งตาฝาดไปเปล่า
ตาฉันไม่ฝาดหรอก ที่เห็นนั่นมันสุดจิตจริงๆ
แล้วเห็นลูกไม่ดีใจมันร้องไห้ทำไมเนี่ย มันเห็นเองว่ะ เอายายใจเฮ้ย เฮ้ยเล่าวัวยายใจ เล่าว่ะเฮ้ย ยายใจเอาเล่าเลยไม่ต้องกินกัน เอ้ยจะร้องไห้เสียอกเสียใจอะไรฮะ ไอ้สุจิตน่ะมันไม่คิดว่ามันเป็นลูกเองแล้วล่ะ ไม่ต้องเสียใจเอาเช็ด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 น้ำตาเฮ้ย เอ้า
แกก็พูดได้นี่มันไม่ได้เป็นลูกกันนี่
ไอ้แกไปร้องห่มร้องไห้เสียใจเลย อ๋อคิดว่านางสุจิตถ้ามันเจอหน้าแกแล้วมันจะโผล่เข้ามากอดแกขอโทษเหรอแม่หนูขอโทษหนูผิดไปแล้วเหรอฮะ มึงดูมันผิดไป คนอย่างนางสุจิตมันไม่เคยรักใครจริงจังกูจะบอกให้ ไม่งั้นมันไม่หนีเองไปตอนมันเป็นสาวรุ่นๆหรอก มองอะไร
นั่นสิ พอมันเริ่มเป็นสาว มันก็หนีไป เพราะอะไรอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะ เฮ้
ไม่รู้เหรอ เพราะกูรู้อะสิ กูรู้ว่ามึงจะทำอะไรมัน ไอ้หวัง ไอ้เลวไอ้ชั่ว
อะไรอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยเจ็บนะเว้ย
ดีนะที่สุจินมันหนีไปก่อนไม่อย่างนั้นนะก็นรกจะต้องกินกับบาลมึงไม่ต้องกูต้องเลย
เฮ้ย มึงอย่ามาโทษกูนะ ลูกมึงมันแรดเอง มันมีผู้ชายตั้งกี่คน มันหนีไปกับใครก็ไม่รู้ มึงมันโง่ไม่รู้เท่าทันลูกมึง
ไอ้หวัน มึงอย่าเอาความผิดมาป้ายลูกกูนะ เป็นเพราะมึง เพราะมึงนั่นแหละ
มึงอย่าให้กูได้ยินเรื่องอุบาทอุบาทแบบนี้ เข้าใจไหม
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง